แขนตุ๊กตาไม่ใส่ขอบปลายแขน ไม่กุ้นรอบปลายแขน ไม่ใส่ยางยืด แล้วมันเป็นแขนตุ๊กตาได้ยังไงคะ มาดูกันค่ะ นำโครงแขนธรรมดาขึ้นมานะคะ ก๊อปปี้ออกมาเป็นสองแขนแบบนี้นะคะ รอบปลายแขนเราจะใช้พอดีพอดีไม่หลวมแล้วก็ไม่คับจนเกินไปนะคะ ขีดแบ่งเป็นฝั่งละสามช่องแบบนี้เลยนะคะ แบ่งจนครบแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการตัดแยกออกนะคะ เราจะตัดแยกตรงกลางและข้าง ข้างละหนึ่งช่องนะคะ ส่วนช่องอีกหนึ่งช่องด้านข้าง เราจะแยกเฉพาะปลาย หากระดาษมารองนะคะ แล้วทำการแยกแขนเสื้อของเราเลยค่ะ ช่องบนสุดนะคะ เราจะแยกข้างละสองเซนติเมตรเป็นสี่เซนติเมตรนะคะ ส่วนช่องข้างล่างเราจะแยกออกข้างละสามเซนติเมตรเป็นหกเซนติเมตรค่ะ ส่วนช่องด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราจะแยกออกสามเซนติเมตร ข้างล่างสี่เซนติเมตรนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปเรามาปรับความยกของแขนนะคะ ด้านบนสุดนะคะ เราจะยกหัวแขนขึ้นสามเซนติเมตรค่ะ แล้วแต่งเส้นแบบในตัวอย่างเลยนะคะ แต่งเส้นเรียบร้อยแล้วก็มาดูข้างล่างค่ะ เราจะเพิ่มความพองนะคะ ลงไปสามเซนติเมตรตลอดทั้งแขนเลยนะคะ ขีดแบบนี้นะสามเซนติเมตรค่ะ เพิ่มด้านข้างนะคะ ตีบานออกค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ อ่า ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นตั้งฉากค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราตัดออกมาเลยค่ะ เมื่อเราแยกแขนเสื้อตัวนอกเรียบร้อยนะคะ แยกข้างบนแยกข้างล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มารูดนะคะ รูดข้างบน รูดข้างล่างนะคะ จากนั้นเอาแขนที่เราก๊อปปี้ไว้เอามาต่อกันนะคะ ต่อข้างล่างขึ้นไปแล้วก็ พอต่อข้างล่างเรียบร้อยเราก็เย็บข้างนะคะ เมื่อเย็บข้างเสร็จปั๊บเราก็พับขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็เนาแขนที่เรารูดติดกับแขนตัวตัวที่เป็นก๊อปปี้นะคะ เท่านี้เราก็จะได้แขนแบบนี้แล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ ไม่ใช่แขนบอลลูนนะคะ เพราะว่าแขนบอลลูนจะต้องถ่วงมากกว่านี้ อันนี้คือแขนตุ๊กตาแหละค่ะ จะใส่สบายกว่า เพราะว่าไม่มีขอบมารัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้กุ้นให้รัดนะ มันก็จะใส่สบายกว่ากัน แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ใช้กับผ้าไหมได้นะคะ ผ้าฝ้ายก็ได้นะ ผ้าที่เป็นทรงพวกผ้าแก้วก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าชีฟองก็ควรจะเนาด้วยผ้าแก้วหรือว่าปูกาวหนังไก่ด้วยนะคะ จะเป็นทรงสวยกว่า ลองทำกันดูนะคะ แขนน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์แชร์ไว้ดูย้อนหลังแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ